สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรัก แฟนหวย คอหวย นะครับผม ผมจะมาพูดถึงคลิปที่สองครับที่ผมได้ทำไว้ คลิปแรกนะครับ อ่ะ หวยวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์นะครับ ขอย้ำนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ครับผม ที่ผมได้ลงไปคลิปแรกนะครับ ถ้าพี่น้องได้ดูก็มี สองแปด สองแปดสอง หนึ่งสอง สองหนึ่ง แปดห้า ห้าแปด นะครับผม อันนี้ ผมว่าให้ให้เล่นล่างนะครับ อ่ะ ก็ ที่ที่ที่ตามสูตรมันมาอย่างนี้นะครับ ก็คือผมเอาสูตรที่ผมเคยใช้ ว่า มันจะมาล่างหรือมาบนนะครับที่ผมไล่ๆนะครับ อ่าครับผม อ่า แค่นี้ครับ นะครับผม อ่า แต่ทีเนี้ย ผมจะมาให้ดูลายทาง ของตัวเลขนะครับผม นี่คืออีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร เขาเรียกว่าหวยที่ออกบ่อยที่สุดในวันอาทิตย์นะครับผม ที่ผมได้คัดมาว่าตัวเลขตัวไหนที่ออกบ่อยที่สุดในวันอาทิตย์ สิบปีที่ผ่านมา ทุกเดือนนะครับ นะฮะ ที่ออกว่าออกตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เนี่ยที่ผมไล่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 มาเนี่ยครับ นะครับผม อ่า นะครับ ก็ได้ทำ จำนวนตัวเลขไว้ ก็หลายหลายนะครับกว่าจะสรุปได้โอ้โห หมดกระดาษไป เยอะเหมือนกันครับ อ่า กว่าจะได้สรุปตัวเลขนะครับผมก็เนี่ยเลขที่ออกวันอาทิตย์นะครับ นี่ฮะ คือว่ามันมีกี่สิบปีย้อนหลังครับสิบปีนี่ครับ เขียนไว้แล้วครับสิบปีเลขออกวันอาทิตย์นะครับ ครับผมให้ดูก่อนว่าที่มาที่ไปของของของตัวเลขที่ผมจะลงลงลงเอ่อลงให้พี่น้องกันนะครับผม นี่เหมือนกันครับอย่างเงี้ยก็ เป็นตัวเลขออกของรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ผมจดจดจดไว้ว่าเออมันมาตัวไหนบ้างอย่างมา อย่างมา หกตัวตัวนี้แล้วตามด้วยตัวนี้มันจะออกเป็นยังไงนะฮะอย่างที่มันเคยออกไปแล้วเนี่ยประมาณนี้ครับอย่างนี้ครับ ฮะผมก็จะมาดูใกล้เคียงกันว่า เอ๊ะ งวดที่แล้วมันออกอะไร หลักแสน อ่าประมาณนี้ครับผม อ่าผมก็จะตามนี้เออมันออกไหมยังไงครับผมอ่า บางครั้ง ผมก็มีผิดพลาดนะครับเพราะว่า บางงวดอ่ะผมก็ได้นะครับได้แต่ลอตเตอรี่ ก็ไม่เยอะครับเพราะว่าการเสี่ยง โชคก็ คือดวงดี ก็โอเคไปครับ อ่าครับ ผมก็ได้ ได้ทำ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็เพื่อจะแบ่งปัน อันนี้แบ่งปัน แบ่งปัน แบ่งปันตัวเลข ให้ได้ชมกันว่า มันจะไปมีทิศทางที่มาที่ไปของมันนะครับ ทีนี้ผมได้ทำแล้วอ่ะผมได้หาที่มาที่ไปของมันแล้ววันนั้นก็บอกแล้วครับนี่คือ ที่มาที่ไปของมันนะครับนี่ครับ ของเลขกำลังวัน ทีนี้ผมจะมาทำที่มาที่ไป ที่มาที่ไปของ เลขประจำวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมอ่าผมจะมา เสริม นะครับ อันนี้พี่ดูนะครับว่ามีตัวเลขที่ผมทำมาใหม่ สูตรนี้ กับสูตรนี้ มีเลขอะไรที่ตรงกัน อ่ะ พี่น้องดูกันเอาเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ สองอันเนี้ย อ่ะอันนี้เฉพาะเลขล่างนะครับเลขล่างนะครับ เลขล่างนะครับ ล่างนะครับผมเน้นอย่างเดียวนะครับคือล่าง อ่ะฮะ นะครับผมผมเน้น นะครับ ผมก็มีครูบาอาจารย์นะครับผม ครับผม ก็ตามสูตรที่ครูบาอาจารย์เคยสั่งสอนมาว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแนวทาง ครับผม แนวทางของกำลังวันแนวทางของ ที่มาตัวเลขนะครับว่า เราต้องเอาความเป็นจริงมาคุยกันว่ามันมาได้ยังไงตัวเลขนี้มันออกจริงไหมมันเคยออกมาแล้วไหมมันต่อเนื่องกันยังไงตัวเลขมันต่อเนื่องกันยังไง อ่ะอย่างหกมาห้ามาห้ามาแปดอย่างเงี้ยมันมายังไงของมันมันมาได้ยังไง มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องหลายๆอย่าง คือเป็นการคาดคะเนนะครับผมเป็นคาดคะเน คาดเดานะฮะ ก็คือที่ ผมก็ไม่ไม่ได้ว่าฟันธงว่ามันยังมันออกตัวนี้หรือยังไงแต่เป็นแนวทางให้ ท่านผู้ที่จะ ซื้อเสี่ยงโชคในวันที่ สิบหก สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับนี่คือแนวทางสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับผม ให้พี่น้องดูนะครับสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งที่ผมคัดออกมาแล้วมันเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม อย่างสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองมันมีเลขตรงกันนะครับ ครับแล้วก็จะมีเลขจอบหลอยอ่ะตัวนี้นะครับวันอาทิตย์จะมีเบิ้ลมีหาม มันจะเบิ้ลล่างไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับผม อ่าครับผม อ่ะมาผม ก็ แคปไว้แล้วครับข้างล่างครับเลขล่างครับ นะครับผม นะครับอ่ะ นะครับ เลขล่างนะครับล่าง อ่ะ โอเคครับ ต่อเลยครับผม ต่อต่อสับต่อ ต่อสามตัวนะครับอ่ะสามตัว มือใหม่หัดทำคลิปขอยังไงก็ขอโทษขออภัยแล้ว นะครับ ที่มาที่ไปของเลข แล้วก็ได้คัดออกมาแล้วนะครับผม ว่า จะสมควร เป็นชุดนี้ ที่ผมจะลงเผยแพร่ ให้กับพี่น้อง ดูนะครับผม อันนี้คือแนวทางของการ ซื้อ นะครับผม ซื้อ ลอตเตอรี่ เพราะผมก็ได้แนวทางอย่างนี้ครับผมก็ถูกสามตัวหน้าบ้างสามตัวท้ายบ้างนะครับผม สองตัว บ้าง อ่าครับผม บางที พี่น้องชอบเลขไหนที่ผมทำให้นะครับก็จัดเลขนั้นเลยครับผมเพราะดวงใครดวงมันนะครับมัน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 ไม่สามารถที่จะมาบังคับดวงใครให้ชอบเลขเหมือนกัน นะครับผม อย่างผมทำคลิปนี้มาก็เพื่อจะเผยแพร่เพื่อจะไป ให้พี่น้องว่าไม่ต้องไป ที่ยังไม่มีตัวเลข ในใจครับก็เลือกซื้อเลือกหาได้ตัวเลขที่ผมเป็นแนวทางให้ คือผมกว่าจะได้ตัวเลขมาผมก็นั่ง ทำนี่แหละครับผมไม่มีอะไรทำช่วงโควิดอ่าครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับผมใส่หน้ากากครับออกไปข้างนอกบ้านกัน พกอ่าแอลกอฮอล์พกเจลล้างมือนะครับผม ครับผม ช่วยคุณหมอหมอเพราะคุณหมอเขาเหนื่อยมากตอนเนี้ยนะครับ ก็ อยากให้ ทุกท่านนะครับ ช่วยช่วยหมอนะครับผม คลิปนี้ผมก็เนี่ยครับ นะฮะ นี่คือ ดูแล้วครับผมเนี่ยครับ คือผมสรุปแล้วนะครับผมก็คงจะเป็น รอฟังผลวันที่สิบหก อ่าครับถ้ามีเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะ เอามา มาลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผม แต่สรุปแล้วนะครับอ่าครับถ้าแคปได้ก็แคปเลยนะครับนะครับหนึ่งสองสามนะครับ อ่าครับผมนี่ครับ อ่าครับผม อ่าครับผมอาจจะไกลหน่อยกล้องผมมันยังเป็น โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่ครับผม อ่า ครับ อ๋อบังครับโทษทีนะครับผม นี่แหละครับคือ ที่ผมให้พี่น้องดูไว้ครับ ครับผม ถ้ายังไง ก็ลองลองไปหาเลือกซื้อเลือกหากันไว้นะครับ เลขตัวเลขที่ผมนำเสนอ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ครับ ก็ เข้ามาดูก็ขอบคุณ คนที่เข้ามาดูนะครับ ผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากมายครับที่รับชมครับผมขอบคุณครับผม ถึงจะเป็นหนึ่งครั้งสองครั้งก็ขอบคุณพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม